ອັນນີ້ກໍເປັນຫໍນາລິກາເນາະພີ່ນ້ອງ ເພິ່ນຫາກະສ້າງແລ້ວເດີພີ່ນ້ອງ. ອັນນີ້ຫໍນາລິກາຈັງຫວັດມຸກດາຫານພີ່ນ້ອງ. ເປັນຈັ່ງໃດ ງາມບໍ່?
ຮູບພະຍານາກ
ມີຮູບພະຍານາກ ເປັນວົງວຽນພີ່ນ້ອງ. ສະບາຍດີ ອັນນີ້ສະບາຍດີເດີ. ເອົາຕຸກກະຕາ ດຽວຊິພາຂີ່ລົດເລາະເບິ່ງອັນບັນຍາກາດຍາມແລງຂອງຊາວເມືອງຈັງຫວັດມຸກດາຫານເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ວ່າເຂົາເຈົ້າເຮັດອີ່ຫຍັງກັນເນາະ. ຊ່ວງນີ້ກໍເປັນຊ່ວງຕຸດຈີນ ເຫັນ ໂອ້ ບິກຊີ <laughs> ອາລິນເຫັນບິກຊີ. ຊ່ວງນີ້ກໍເປັນຊ່ວງໃກ້ຕຸດຈີນເນາະພີ່ນ້ອງ ເຫັນເຂົາເຈົ້າເຮັດໂຄມໄຟ ແລ້ວກໍມີສິງໂຕງາມໆເລີຍເນາະພີ່ນ້ອງ. ດຽວຊິພາໄປເບິ່ງເນາະ. ນີ້ນ້ອງໄອລິນ ນ້ອງໄອລິນສະບາຍດີແມ່ນບໍ່? ນີ້ຄົນຂັບລົດຂອງເຮົາ <laughs> ຫຍອກ ຫຍອກ <laughs> ອັນນີ້ກໍຂອງເຮົາ. ໂອ້ ໝ່ອງນີ້ກໍທາງມາສະໜາມກິລາເນາະພີ່ນ້ອງ. ພຸ້ນນະ ເພິ່ນກຳລັງເຮັດອັນທໍ່ນ້ຳໃໝ່ແມ່ນເນາະ ເພິ່ນກຳລັງຕັ້ງທໍ່ນ້ຳເນາະພີ່ນ້ອງ. ນີ້ມີຄົນມາອອກກຳລັງກາຍ ເຕັ້ນອາລາບົງອາລາບິກພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນີ້ທາງນີ້ເຂົ້າ ພໍເຂົ້າໄດ້ຢູ່. ພາແວະໄປຊື້ກັບເຂົ້າກ່ອນເນາະ. ນ້ອງອາລິນຊິໄປຊື້ກັບເຂົ້າຢູ່ຕະຫຼາດລາຕີເດີມື້ນີ້. ອາລິນຊິກິນຫຍັງ? ກິນຊູຊິບໍ່? <laughs> ກິນປາທູບໍ່? ກິນ. ໂອ້ ກິນຫຼາຍຢ່າງແທ້. ນີ້ ໃກ້ຊິຮອດຕະຫຼາດລາຕີແລ້ວ. ນີ້ຮອດແລ້ວນີ້ ຕະຫຼາດລາຕີນີ້. ໝາລ່າໝາເລີກໍມີເດີ. ນີ້ຕະຫຼາດລາຕີເນາະພີ່ນ້ອງ ຕະຫຼາດລາຕີເທດສະບານນີ້. ໝາກແກ້ວມັງກອນ ນີ້ໝາກສົ້ມນີ້ລິນ 3 ໂລ 100 ນີ້. ໂອ້ ໝາກສົ້ມເປັນຕາແຊບເດ້. ເສື້ອຜ້າ ຮ້ານເສື້ອຜ້າງາມໆເລີຍພີ່ນ້ອງ. ນີ້ໃຜມາຕະຫຼາດລາຕີຕ້ອງເຂົ້າມາຈອດໝ່ອງນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຍັງມີໝ່ອງຈອດນີ້ ນີ້ເຂົ້າມາຈອດຢູ່ອັນສາລາກາງນີ້ ເພາະວ່າເພິ່ນເຮັດໝ່ອງຈອດລົດຫຼາຍແລ້ວດຽວນີ້ເນາະ ເພິ່ນເຮັດໃໝ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
มุก มุก <laughs> อลินบอกมุก อลินเห็นไข่มุกเนาะลูก โอ้ นะ มีບ່ອນຈອດລົດກວ້າງຂວາງເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ດຽວນີ້ ມຸກ ມຸກ. ເຂົາເຈົ້າກະມາຕະຫຼາດເນາະພີ່ນ້ອງ ພາກັນມາຕະຫຼາດຫາຊື້ກັບເຂົ້າກັນຍາມແລງມາພີ່ນ້ອງເອີຍ. ສົງໄສຄົນຫຼາຍມື້ນີ້ ລົດເຕັມເລີຍ.
จัดงาน
โอ้ จัดงานตรุษจีนเหรอ?
นี่ไง จอดตรงนี้แล้วไปจอดฝั่งโน้น
อ๋อ อลิน อลิน เขาก็เจ้าจัดงานนี่ อลิน
แถบโน้น
นะ มีตำรวจตำราก็มีนี่
จอดแถบโน้น
โอ้ นี่นะ รถตำรวจคันนี้คือคักๆ ຈອດລົດແລ້ວ ປະ ດຽວລົງໄປຊື້ກັບເຂົ້າກ່ອນເນາະພີ່ນ້ອງ. ໄປ ໄອລິນ ໄອລິນຕຽມໃສ່ໜ້າກາກແລ້ວ. ໜ້າກາກໄອລິນຢູ່ໃສເນາະ? ມຸກ ໄອລິນໃສ່ໜ້າກາກ. <laughs> ລົງໄປຊື້ກັບເຂົ້າເນາະພີ່ນ້ອງ. ມື້ນີ້ບັນຍາກາດຄືຝົນຊິຕົກນີ້ແຫຼະ. ຕອນທ່ຽງພັດແດດແຮງເນາະພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ ເພິ່ນຈັດງານອັນນັ້ນ ມື້ນີ້ເພິ່ນຈັດງານຕຸດຈີນ.
ถามได้นะคะ น้องใบของใบมีนะ มีจ้ะ
ท่านสื่อมวลชนที่ยืนอยู่ข้างหลัง เดี๋ยวขอพื้นที่นะครับ เดี๋ยวผมจะลงเก้าอี้นะครับ ลงเก้าอี้ตรงนั้น ตรงช่องว่างตรงกลาง ลงเก้าอี้สัก 30 ตัวนะครับ ขออนุญาตนะครับ
พร้อมด้วยท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัดมุกดาหาร ท่าน ได้เดินทาง
<laughs>
พาไอรินดูสิงโต พอดีเขามีงานพอดี ฮะ
โตและไปสักการะนะครับเพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับ เดี๋ยวสัก 4 วิแล้วก็จะเดินทางมาที่บริเวณด้านหน้า เพื่อสักการะนะครับ แสดงนะครับการเชิดสิงโต
ซื้อกับข้าวแล้วแล้วเนาะไอริน พอดีเขาเจ้ามีงาน
จีน
จุดจีนเนาะ พอดีพาน้องไอรินไหว้ศาล <laughs> ก็เลยพาน้องไอรินเบิ่ง
หลักเมือง
พาน้องไอรินเบิ่งอันเขาเจ้าเชิดสิงโตแล้วก็จุดประทัดเนาะพี่น้อง <laughs> น้องไอรินย้านบ่เมื่อกี้นี่ สຽงดังตุ้มตุ้มตุ้ม ไป เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งหม่องนั้นอีกเนาะพี่น้อง ส่วนหลายกะเพิ่นกะช่วงนี้กะนี่แหละเนาะพี่น้อง หาซื้อกับข้าวกับน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ พี่น้อง ว่าสิพาพี่น้องเข้าไปเบิ่งเส้นนี้ แต่เขาเจ้าปิดหนทางพี่น้องเอ้ย บ่ได้ไปซ้ำ
จอดหลังตำรวจเลย
เพิ่นจอด เอ้ย เพิ่นจอด เพิ่นเฮ็ดอันงานตรุษจีนเพิ่นนั่นแหละ ก็เลยปิดถนนพี่น้องเอ้ย รถติดขนาดเนาะ แถวเส้นตลาด ตลาดอัน
ราตรี
ราตรีพี่น้อง อันนี้ก็เป็นหอนาฬิกาเนาะพี่น้อง เพิ่นหากะสร้างแล้วเด้อพี่น้อง อันนี้ หอนาฬิกาจังหวัดมุกดาหารพี่น้อง เป็นจั่งใด งามบ่
พญานาค
มีรูปพญานาค เป็นวงเวียนพี่น้อง ถนนเส้นนั้นก็ปิดอีกพี่น้องเอ้ย เข้าบ่ได้อีก
ชุด
เออ ชุดสวย นี่ชุดแดง ซื้อชุดแดงให้ไอรินนำ เอาละเนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้กะพาขี่รถเลาะเบิ่งเมืองมุกเนาะพี่น้องเนาะ มืดๆ แน่จักหน่อยเนาะพี่น้อง ค่ำแล้วบัดนี้ 6 โมงละ 6 โมงครึ่งแล้ว เริ่มมืดแล้วเนาะพี่น้อง เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะพี่น้อง ถ้ามักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ก้อยและก็น้องไอรินนำเด้อพี่น้อง สบายดี โอ้ หน้าข้อยคือแดงแท้วะ
เบรก รถมันเบรก
มันแสงรถเนาะพี่น้องเนาะ หน้าแดงแน่จักหน่อย อย่าย้านเด้อ